คุณผู้ชมครับและตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้าบูธของภูตะวันเนเจอร์ดีไซน์นะครับซึ่งเขาเอาใบบัวครับมาผสมผสานกับความทันสมัย แต่ว่ายังคงเอกลักษณ์ของความเป็นไทยได้อย่างลงตัวเราลองไปคุยกับเจ้าของร้านกันดูนะครับว่าแนวคิดนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง รวมไปถึงการตลาดด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณเพชรรัตน์ฉินยี่นะครับซึ่งเป็นเจ้าของนะครับภูตะวันเนเจอร์ดีไซน์
ใช่แล้วค่ะ
ผมต้องถามแนวคิดกันก่อนนะครับว่าลักษณะงานเนี่ยเอาใบบัวมาทำเป็นในรูปแบบของหลากหลายทั้งกรอบรูปทั้งภาชนะต่างๆเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงครับ
ไม่ ก็ตอนแรกก็คือไม่ได้ทำใบบัว ตอนแรกก็คือทำเป็นพวกไม้แกะสลัก แต่ทีนี้คือตลาดมันเริ่มจะเงียบลง
ที่ไหนครับแกะสลัก
ที่เชียงใหม่ค่ะ
ที่เชียงใหม่ปกติทำอยู่ที่โน่นอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่ พ่อแม่
บูธอยู่ที่ไหนนะครับตอนนั้น
ในบ้านถวายค่ะ
บ้านถวายโอ้โหนี่เป็นแหล่งไม้แกะสลัก
ค่ะ ใช
ชั้นหนึ่งของเมืองเหนือเลยนะฮะ
่ ใช่แล้ว แล้วพอตลาดมันเริ่มที่จะแบบเงียบอะไรเงี้ย ก็เลยหา อย่างอื่นทำ
หางานใหม่ๆหาดีไซน์แปล่กๆเข้ามาป้อนตลาดกันบ้าง
ใช ใช่ ใช่ค่ะ
อืม
ก็เห็นใบบัวแล้วก็คือตัวใบบัวเนี่ยก็คือต่างชาติอะ บางประเทศเขาไม่มี แต่เอเชียจะมี
อ๋อ มีเยอะ
ใช่ แล้วก็พอเรามาทำเป็นตัวผลิตภัณฑ์เนี่ย เราไม่ได้ขายตัวผลิตภัณฑ์อย่างเดียว แต่เราขายเรื่องราวของใบบัวด้วย
อืม
ว่าใบบัวมีคุณสมใช่มีความหมายยังไง
มีความหมายยังไง อืม
คนเอเชียใช้ทั้งดอกบูชา ตัวใบเราก็สามารถใช้ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวอย่างฝักบัวหรือว่าบัวสายอะไรเงี้ยเราก็มาทานอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือจริงๆหลายคนอาจจะยังงงๆอยู่เอ๊ะทำธุรกิจเกี่ยวกับไม้แกะสลักแล้วผกผันตัวเองมาจับงานด้านใบบัวได้ยังไงมันมีแนวคิดหรือว่ามันปิ๊งไอเดียมาตรงไหนมันลองผิดลองถูกยังไงกว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ครับ
ลอง ลองผิด 2-3 ปี <chuckles>
2-3 ปี
ใช่ ตอนแรกก็ทำเป็นพวกกล่อง กล่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แรกๆเอาใบบัวมาทำเลยหรือว่าไงครับ
ใช่ ก็เอาใบบัวมาทำเลย
ไอเดียมาจากไหนครับตรงนี้
ก็เหมือนกับแบบกระดาษสาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอาใบไม้ใบหญ้าต่างๆ
ใช่ก็มาทำใช่
ก็ลองผิดลองถูกกันมาทดสอบกันมาเรื่อยๆ
ใช่ค่ะเนี่ย
จนว่าใบบัวน่าจะไปได้
น่าจะใช่น่าจะไปได้เพราะว่ามันอย่างที่บอกมันมีเรื่องราวเรื่องเล่ามี
อืม
story ของมันอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ลูกค้าจะชอบเงี้ยค่ะ
อืม แรกๆทำเป็นอะไรยังไงออกมาครับ
ตอนแรกเลยก็คือทำเป็นพวก packaging
อ๋อเนี่ยนะครับ
พวกกล่องใช่
พวกกล่องใส่โน่นใส่ของอืม
ใช่ ค่ะ แต่พอนานๆไปก็คือมูลค่ามัน คือ มันมีข้อเปรียบเทียบอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นกล่องก็คือกล่องลูกค้าก็จะบอกว่าก็แค่
ครับ อืม
packaging ก็คือกล่องเราไม่สามารถที่จะ
เออ
up ราคาได้
ครับ
เราไม่สามารถที่จะทำดีไซน์ได้
อืม
แล้วพอดีว่าแฟนเขาออกแบบตัว wall พวกนี้มา
ครับ
แล้วก็เจี๊ยบก็จะเป็นคนที่ดีไซน์ว่าต้องใช้สีอะไรใบขนาดไหนใส่แล้วสวยอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมา
อืม ยากง่ายยังไงกันบ้างครับเห็นบอกว่าแฟนก็มีความรู้ความสามารถด้านออกแบบเหมือนกัน
ใช่ ใช่แฟนจบออกแบบ
อืม
เจี๊ยบก็จบการตลาด
โอ้โฮมาบวกกันผสมผสานอย่างลงตัวทีเดียวนะครับ
<chuckles> ใช่ มันจะยากตรงที่ว่า พอเราอยู่การตลาดแล้วก็เราพูดคุยกับลูกค้าลูกค้าก็จะบอกว่าประเทศเนี้ยตอนเนี้ย
อืม
เขาต้องการสีแบบนี้แบบนี้
ครับ
เขาต้องการสินค้าอย่างเช่นวอล
อืม
แต่ให้มันออกแนว modern นะแต่ยังมีความเป็นไทยเราก็จะไปบอก
อืม
concept นี้ให้กับแฟน
อ
แฟนก็ต้องเป็นคนืคิดออกมาว่าจะทำแบบไหน
ม ครับ
เสร็จแล้วพอเขาทำต้นแบบมาก็ต้องมานั่งคิดว่าสีอะไรต้องมาศึกษาว่าประเทศเนี้ย
อือฮึ
เขาชอบสีอะไรไม่ชอบสีอะไร
โอ้โฮรายละเอียดเยอะมาก
ใช่ แต่ละประเทศแต่ละทวีปมันไม่เหมือนกันสีอะไรอย่างเงี้ยอเมริกาจะอีกแบบหนึ่งยุโรปก็จะอีกแบบหนึ่งเอเชียก็จะอีกแบบหนึ่ง
อืม ครับ
เงี้ยค่ะแล้วก็เราก็ต้องมานึกถึงต้นทุนด้วยสำคัญ
อืม ครับ
พอออกแบบทำอะไรเสร็จแล้วต้องดูว่าต้นทุนเท่าไรแล้วสามารถขายได้ไหมในตลาดจะยอมรับในราคาตรงนี้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
อะฮะ
ลองผิดลองถูกกว่ามาป๊อกกันที่ไอเดียเอาใบบัวมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยใช้เวลามาจนถึงปัจจุบันกี่ปีครับ
ค่ะ 8ปีแล้วค่ะ
8 ปี
ใช่
เดี๋ยวคงจะได้เจาะลึกกันในเรื่องของการพัฒนารูปของผลิตภัณฑ์แล้วก็เรื่องของการตลาดด้วยช่วงนี้ให้คุณเจี๊ยบใช่ไหมครับแนะนำนิดหนึ่งว่าแต่ละชิ้นแต่ละอันน่ะมันมีความพิเศษหรือว่าแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะตัวนี้คือออกแบบมาใหม่คือจะมีไฟเพราะว่าลูกค้าจะบอกว่า
อันนี้นะครับ อ๋อ
มีไฟมาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่จำเป็นต้องไปติดตั้งเองแล้วก็ส่องเข้าไป
ใช่ จะง่ายคือมีเรามีตายตัวให้เรียบร้อยค่ะแล้วก็ที่พิเศษออกมาก็คือเราจะเพิ่มตัวฝักบัวอันนี้ก็เป็นฝักบัวจริงๆ
อันนี้ ตายตัว ด้านในเลยอืม อา อันนี้ของจริงหมดนะครับใบบัวนี่ก็ของจริง
ของจริงหมด ใช่ฝักบัวนี่ก็ของจริงเงี้ยค่ะตัวเนี้ยจะให้มันมีมิติออกมานิดหนึ่งค่ะ
อืม ครับแต่กรรมวิธีนี้บอกไม่ได้เป็นความลับอืม
ใช่ <chuckles> เงี้ยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นของใหม่
ครับ
แล้วก็ไม้วัตถุดิบอะไรอย่างเงี้ย
อา
อันนี้ก็จะเป็นไม้สน
ครับ
เราก็จะเป็นไม้รีไซเคิล อันนี้ก็คือรูปแบบเดิมแล้วรูปแบบเก่าที่เราเคยทำใช
อันนี้มันจะเหมือนกับคนที่ paint ใช้สีทั่วไป
่
paint แล้วคล้ายๆกับใบบัวแต่นี่เป็นใบบัวจริงๆ
ใช่ ใบบัวจริงๆค่ะก็เรามีวิธีที่จะแบบ
อืม
ลงรักปิดทอง
ใช่ผมยังงงอยู่ว่าใช้สี่
ใช
กับใบบัวจริงธรรมชาติได้ยังไง
อันนี้เป็นทองคำเปลวที่ใช้กับพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยเรามาปิดบนใบบัว
อืม ครับๆๆโอ
อันนี้จะมีความพิเศษอยู่ตรงนี้ใช่
้ เทคนิคก็ซับซ้อนพอสมควร
เนี่ยเพราะฉะนั้นแต่ละชิ้นมันจะไม่เหมือนกันอย่างลูกค้าสมมติว่าลูกค้าสั่งออเดอร์ตัวเนี้ยเอาแบบนี้แบบเดียว
อืม ครับ
เราก็ตกลงกับลูกค้าก่อนว่าโอเค you จะได้รูปแบบนี้นะแต่ขนาดของใบบัวหรือว่าสีอะ
อาจจะไม่เป๊ะ
ใช่ มีประมาณ
อืม
10-15%
อืม
ที่จะมีความแตกต่างกันแต่รูปแบบอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะเป็นแบบนี้
อืม
ค่ะ
นี่ลักษณะ2แบบที่ยกตัวอย่างมาแต่ว่ารูปแบบลวดลายเนี่ย
ค่ะอย่างเงี้ย
มันก็ขึ้นอยู่กับวัสดุธรรมชาติที่เป็นใบบัวเป็นหลักนั่นเองพระเอกของงาน
ใช่ ใช่ค่ะอย่างเงี้ยแล้วก็ใบบัวเนี่ยเราต้องคัด
อืม
เพราะว่าบัวจะมีหลายรูปแบบหลาย เราจะใช้
หลายสายพันธุ์ด้วยนะ
ใช่เราจะใช้บัวหลวง
อ๋อใช้บัวหลวง
ใช่อย่างเดียวไม่ได้
บัวแบบอื่นใช้ได้ไหม เพราะ
เส้นใยอะไรมันจะไม่ได้
อื
ความคงทนมันไม่อยู่
ม อันนี้ลองมาหมดแล้ว
ลองมาหมดแล้ว
ทุกสายพันธุ์
<laughs> ทุกสายพันธุ
มาสรุปสุดท้ายที่บัวหล์วง
บัวหลวง
เทคนิคเนี่ยเปิดเผยไม่ได้แต่ผมอยากจะทราบถึงความทนทานนิดหนึ่งอย่างตัวนี้ตัวนี้แล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ย
ไม่ได้ ก็ตัวที่ทำมาครั้งแรกก็ประมาณ8ปีก็ยังอยู่ <laughs> ยังอยู่ค่ะอยู่แล้วก็ตัวที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆอย่างสมมุติว่าส่งสินค้าให้ลูกค้าล็อตหนึ่งเนี่ย
เป็นไงครับ ยังอยู่คงกระพันอยู่ เออ ครับ
เราก็จะเก็บตัวอย่างไว้
อา
เพราะว่าเราจะรับประกันให้ลูกค้า6เดือนเพราะฉะนั้นเราจะเก็บทุกล็อตเราจะเก็บไว้
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีปัญหามีอะไรก็คือเราสามารถเอาตรงนั้นน่ะมาดูได้ว่าปัญหามันเกิดจากอะไร
อืม ครับ
เงี้ยค่ะ
ไม่มีปัญหาแน่นอนเรื่องของ
ไม่มี
คือส่วนใหญ่มันก็จะเป็นของตกแต่ง
เท่าที่ ใช่
อย่างของใช้นี่ไม่น่าจะมีปัญหาไหมเพราะความทน
ของใช้ก็ไม่มีจะมีตรงที่ว่าสีมันจะซีดเพราะว่าเรา
อ๋อ
จับ อย่างเงี้ยค่ะใช
น่าใช้มันทุกวันจับถูมันเช็ดถูมันทุกวัน
่ ใช่ เนี่ยค่ะตัวนี้ก็คืออาจจะอีก2ปี3ปีสีก็จะ drop ลงเพราะมันเป็นของธรรมชาติ
ครับ
ค่ะ
นอกจากของแบบนี้ที่เป็นลักษณะของกล่องต่างๆนี่เป็นยุคแรก
ค่ะ
ยุคต่อมาก็เป็นกรอบรูป
ใช่กรอบรูปใช่
แล้วก็ดีไซน์เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ที่จะออกมาใหม่ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์
อ๋อเฟอร์นิเจอร์เป็นประเภทไหนฮะ
ค่ะ ก็อย่างเงี้ยค่ะเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ นะครับ
ก็จะมีทำให้โรงแรม รีสอร์ท
โอ้
สปาก็มี
เอาละครับคุณเพชรรัตน์ครับคุณเจี๊ยบครับเดี๋ยวเราพักตัวนี้กันสักครู่หนึ่งก่อนนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าเรามาคุยกับคุณเจี๊ยบต่อนะครับว่าเรื่องของการตลาดเรื่องของการออกแบบเนี่ยนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างกับการวางแผนไปสู่อนาคตต่อๆไปแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก่อนที่เราจะพักกันเนี่ยนะครับผมมีสาระดีๆสำหรับธนาคารกรุงศรีให้กับผู้ประกอบการ
ค่ะ
SME ได้ชมกันก่อนครับ กรุงศรี SME สินเชื่อตามใจคุณจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาช่วยบริหารสภาพคล่องและสร้างความเติบโตของธุรกิจโดยลูกค้าที่ใช้สินเชื่อเงินกู้ระยะยาวไม่เกิน10ล้านบาทสามารถขอสินเชื่อเพิ่มเติมจากเงินกู้ที่ผ่อนชำระคืนแล้วเป็นวงเงินกู้ระยะยาวเพิ่มเติมหรือเป็นวงเงินหมุนเวียนระยะสั้นโดยลูกค้าขอรับเงินเพิ่มได้เมื่อผ่อนชำระมาแล้ว18เดือนขึ้นไปนอกจากนี้กรุงศรี SME สินเชื่อตามใจคุณยังให้สิทธิลูกค้าขอลดยอดเงินผ่อนชำระลงได้ 15% ของยอดที่ต้องผ่อนชำระรายเดือนตามปกติโดยสามารถผ่อนชำระได้นานสูงสุด 10 ปีและลูกค้ายังสามารถใช้สิทธิ์พักการผ่อนชำระเงินต้นได้ในงวดเดือนเมษายนและธันวาคมของทุกปีด้วยการชำระเพียงดอกเบี้ยซึ่งช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับลูกค้ากรณีที่มีความจำเป็นหรือได้รับผลกระทบต่อยอดขายจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดพร้อมรับทุกสถานการณ์ทางเศรษฐกิจ
สินเชื่อตามใจคุณนะครับมีจุดเด่นอยู่ที่ความคล่องตัวแล้วก็ความยืดหยุ่นทางการเงินนะครับโดยเฉพาะลูกค้า SME รายย่อย ไม่ว่าจะเป็นรายเก่าหรือรายใหม่นะครับจากการสำรวจเนี่ยลูกค้ามีความพึงพอใจกับบริการตัวนี้ของทางธนาคารเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะลูกค้ารายปัจจุบันนะครับที่มาขอสินเชื่อเพิ่มเติมเนี่ยลูกค้าไม่จำเป็นที่ต้องให้เอกสารเพิ่มเติมกับทางธนาคาร ลูกค้ามองว่าเป็นความคล่องตัวในการดำเนินธุรกิจของลูกค้านะครับ
สินเชื่อตามใจคุณจากกรุงศรี SME สินเชื่อดีๆที่จะเพิ่มความยืดหยุ่นของธุรกิจให้คุณพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์เพื่อให้ธุรกิจของคุณก้าวต่อไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ธุรกิจกรุงศรี SME ทั้ง 20 สาขาหรือ SME Call Center กรุงศรี SME ให้ธุรกิจคุณก้าวต่อไปโทร 022082900 หรือ 1572